ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ไปบ่ไปเที่ยวอีสานน้องสิลวกผักหวานตำแจ่วบองไว้คอย เปิดประตูสู่อาเซียนจักหน่อย มาเดินตามห้อยอีสานเฮานำกัน นำกันละนำกันนำกันนำกันละนำกันนำกัน อีสานเดี๋ยวนี้เจริญโคราชบอกใครก็กราบย่าโมบ่ลืมควัน บุรีรัมย์สมคำลำลือกันเขาพนมรุ้งนั้นบ้านสวรรค์ปั้นแต่ง ปั้นแต่งละปั้นแต่งปั้นแต่งปั้นแต่งละปั้นแต่งปั้นแต่ง มวนแหงงานช้างสุรินทร์ศรีสะเกษเขตเขมรมีเขาพระวิหาร ก้องเขาน้อยยโสธรมีตำนาน เลยไปบึงกาฬเที่ยวบึงโขงหลงงามแหงงามแหงละงามแหงงามแหงงามแหงละงามแหงงามแหง
ท่านรองผู้ว่าจังหวัดนนทบุรีด้วยค่ะ แล้วก็ผู้นำ เอ่อชุมชนอาสาพัฒนาชุมชนนะคะที่มาในวันนี้นะคะ ทางเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองเอ่อต้องขอยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ และขอขอบคุณที่ได้มาในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธี ดิฉันในนามสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และผู้เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวโรกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ กรมการชุมชนได้ดำเนินงานโครงการอาสาพัฒนาชุมชนตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยคัดเลือกบุคคลในหมู่บ้านที่มีคุณสมบัติและมีลักษณะเป็นผู้นำ มีจิตใจที่เสียสละเข้ามาเป็นอาสาพัฒนาชุมชนหรือชื่อย่อๆว่า อช และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำ อช ซึ่งผู้นำ อช นี้คัดเลือกมาจาก อช แต่ละหมู่บ้านนะคะ เป็นตำบลละสองท่านคือชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ทำหน้าที่เป็นแกนนำในการประสานการทำงานระหว่างผู้นำองค์กรชุมชน และภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ โดยดำเนินการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการอาสาพัฒนาชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเนื่องในวโรกาสครบรอบการดำเนินงานโครงการอาสาพัฒนาชุมชน ครบรอบ ห้าสิบหก ปี ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการพัฒนาชุมชนจึงได้กำหนดดำเนินโครงการพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ภายใต้แนวคิด อช ร่วมใจ กระจัดภัยแก้จนพัฒนาชุมชนอย่างพอเพียง ซึ่งในวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับชมรมอาสาพัฒนาชุมชน และเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวโรกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ภายใต้แนวคิด ร่วม อช ร่วมใจ ขจัดภัยแก้จนพัฒนาชุมชนอย่างพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริมและเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นศาสตร์พระราชามาประยุกต์ในการดำเนินการแก้ไขปัญหา เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน อาสาพัฒนาชุมชน นักวิชาการพัฒนาชุมชน พัฒนาการอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านนะคะ วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านดร.วิเชียร แล้วก็ทางทีมงานนะคะ นำชุมชนนะคะ มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ โดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวโรกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน กิจกรรมที่สอง การมอบเกียรติบัตรแก่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอละสองท่าน รวมทั้งสิ้น สิบสอง ท่าน กิจกรรมที่สาม การอ่านคำปฏิญาณ กล่าวคำปฏิญาณของอาสาพัฒนาชุมชน โดยประธานอาสาพัฒนาชุมชน คือคุณกาญจนาสุภารม กิจกรรมที่สี่ การมอบถุงยังชีพให้แก่ครัวเรือน ในอำเภอบางบัวทอง จำนวน สิบสอง ครัวเรือน กิจกรรมที่ห้า การสาธิตเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะ เพราะของเรามันเป็นชุมชนเมืองนะคะ ก็จะปลูกผักค่อนข้างยากนะคะ ก็เลยจะมีเรื่องของการสาธิตการเพาะต้นอ่อนทานตะวันเพื่อรับประทานในการลดรายจ่ายนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณอรรถพรบางหลวง ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของอำเภอเมืองนะคะ ได้เพาะมาแล้วก็จะมอบให้กับครัวเรือนต่างๆ ทั้ง สิบสอง ครัวเรือนที่มาในวันนี้ด้วยนะคะ การจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองนะคะ ทั้งอาหารว่างและเครื่องดื่มก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อยากนอกจากนั้นยังได้รับความอนุเคราะห์ในเรื่องเกี่ยวกับข้าวสารนะคะ ที่มาประกอบถุงยางชีพนะคะ ในส่วนของถุงยางชีพนะคะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทั้งทาง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน รวมถึงเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองนะคะ ที่นำมามอบให้กับครัวเรือนทั้ง สิบสอง ครัวเรือนในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้โปรดเป็นประธานอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวาระโอกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน กล่าวเปิดการจัดกิจกรรม มอบเกียรติบัตรแก่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบถุงยางชีพ รวมถึงต้นทานตะวันต้นอ่อนให้แก่ครัวเรือนของอำเภอบางบัวทอง ขอเรียนเชิญค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสที่การดำเนินงานโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ในนามของกระทรวงมหาดไทย ขอแสดงความชื่นชมและขอขอบคุณมายังอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ทุ่มเทการทำงานด้วยความวิริยะ อุตสาหะ และเสียสละในการขับเคลื่อนภารกิจของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการพัฒนาชุมชน ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพตลอดปีที่ผ่านมา กระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญแก่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้กินดีอยู่ดี มีความมั่นคงในชีวิต และมีความสุขอย่างยั่งยืน ซึ่งอาสาพัฒนาชุมชนและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ทุกท่านมีส่วนสำคัญยิ่งต่อความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจดังกล่าว รวมทั้งบูรณาการความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจน ด้วยการส่งเสริมอาชีพ สนับสนุนการดำเนินงานชุมชน และการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการพัฒนาชุมชน ให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขอให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายพร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ จนเป็นวิถีชีวิตและปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ในโอกาสนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลได้อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีได้โปรดปกป้อง คุ้มครอง และดลบันดาลประทานพร ให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง และเต็มเปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์และศรัทธาในการพัฒนาชุมชน สุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ประสงค์สิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีความก้าวหน้าทั้งในชีวิตครอบครัว และหน้าที่การงานเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าสืบไป ค่ะ ดิฉันรวีพันธ์แก้วเพียงเพ็ญนะคะ ต้อง ขอเรียนท่านผู้แทนพัฒนาการจังหวัด ท่านนายก ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองใหม่บางบัวทองนะคะ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน อาสาพัฒนาชุมชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบหก ปีโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้พบปะผู้เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด รวมพลังอชสานพลังแก้จนพัฒนาคนอย่างยั่งยืนในวันนี้ อาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำทุกท่าน
อ๋อเห็นแล้ว
ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อน การสร้างความเข้มแข็งในหมู่บ้าน และชุมชน โดยเฉพาะอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นบุคคลที่มีจิตใจเสียสละ และประสานการทำงานระหว่างผู้นำ องค์กรชุมชน และภาคีการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาชุมชน
ส่งอย่างนี้ได้แล้วพี่ จับไว้กลัวหล่น
มาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างสัมพันธภาพทั้งการทำงาน และการประสานงานระหว่างหน่วยงาน ตลอดจนบูรณาการขับเคลื่อนงานอาสาพัฒนาชุมชน ในการแก้ไขปัญหาความยากจน
แล้วเบอร์สองคะข้างหลังนู้นใช่ไหม
การพัฒนาคนและสร้างชุมชนพอเพียงได้อย่างยั่งยืน
เบอร์สองข้างหลังใช่ไหม เราเราต้องหลบกล้องเขาไหมเนี่ยพี่
ดิฉันต้องขอขอบคุณ
ใช่ปะ
ทางผู้ จัดนะคะ คือเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย รวมถึงทางท่าน นายกเทศมนตรีเมืองใหม่บางบัวทองนะคะ ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่รวมถึงการจัดงานในครั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ และขอขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านที่ได้สละเวลาเข้าร่วมกิจกรรม ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อร่วมแสดงพลังจิตอาสาในการพัฒนาชุมชนให้มีทิศทางการพัฒนาที่ดีขึ้น และขอให้อาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน มีร่างกายจิตใจที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านชุมชนตำบล อำเภอจังหวัดให้เป็นเมืองน่าอยู่ต่อไป และขอให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการค่ะ
ข้าพเจ้า ในนามของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และอาสาพัฒนาชุมชนขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะสืบสาน พระราชปณิธาน ด้วยการน้อมนำ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต และเป็นแบบอย่างที่ดี ของสังคมต่อไป ข้าพเจ้า จะเสียสละและอุทิศตน ในการทำหน้าที่ผู้นำ การพัฒนา เพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชน ให้เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนเข้มแข็ง พึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ ตั้งค่ะ
ก็วันนี้เป็นโครงการผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะคะ แล้วก็มีการที่จะมอบของถุงยังชีพให้กับผู้ยากไร้ ตรงนี้ท่านฐานะที่ได้รับสิ่งของอ่ะมีความรู้สึกเอ่อเป็นอย่างไรบ้างคะ
ยินดีดีมากครับ
ดีใจไหม
ดีใจมากครับให้ชุมชนเรายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
มีอาชีพอะไร
อาชีพรับจ้างทั่วไปครับ
อันนี้ก็เป็นการแค่ ช่วงหนึ่งแต่ยังไงตรงนี้ก็ต้องสร้างอาชีพกันต่อไป และอาชีพที่ถ้ารับอาชีพทั่วไปอันนี้ยั่งยืนไหมอะคะ
ยั่งยืนครับ ก็ทำงานทุกวันนี้เพราะว่ายั่งยืนเพราะเพราะชุมชนครับ
ทำอะไร ทำอะไรท่านทำอะไรนะคะ
ก็ส่งของส่งอะไรพวกนี้ครับ
และและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนไปค้นหาเจอท่านได้ยังไงบ้างคะ
ก็ไปหาที่บ้านเลยครับ
โอ
อ๋อเคาะ
ครับ
้
ประตูไปเลย
เออครับเลยครับเข้าประตูเลยครับ
เออ ทำอะไรอยู่เห็นขี่จักรยาน
แต่ก็ทำงานครับ
เออลำบากไหมถ้าท่านท่านรู้ได้
ก็ก็ต้องทำงานก็ต้องเล่นกับครอบครัวครับ
ค่ะ
เออค่ะค่ะ
เนาะก็ต้องสู้ๆกัน แล้วก็อย่างน้อยก็เป็นเครือข่ายให้กับผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะขอบคุณท่านรองค่ะ
ขอบคุณมากครับครับไม่ลองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ